ก็สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ ห้าสิบเจ็ด ตัวเต็มนะครับณสนามการประลองของโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์สุริยันจันทราฮั่ววีเฮาก็ได้กลับมาต่อสู้แลกเปลี่ยนความรู้อีกครั้งซึ่งเขานั้นก็ได้เข้าต่อสู้กับนักเรียนของโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณจนชนะติดต่อกันถึง สามสิบสอง ครั้งในจังหวะของนักเรียนของโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณกำลังหดหู่กันอยู่นั้นมันก็ได้มีชายคนหนึ่งที่เหมือนจะเป็นนักดาบปรากฏตัวออกมาและเขานั้นก็ไม่รอช้าได้พุ่งลงไปยังสนามทันทีเหล่านักเรียนที่ได้เห็นชายคนนี้ก็ต่างพากันคิดว่าโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์สุริยันจันทราของพวกเขานั้นต้องชนะแน่เฉินจือเวินที่ได้เห็นชายคนนี้เขาก็ได้คิดออกว่าชายคนนี้นี่เองที่ทางด้านผอ.จีนหงเฉินนั้นได้พูดถึงและจะให้เขานั้นมาทำให้ทางด้านฮั่วหวีเฮานั้นได้ใช้พลังออกมาจนเต็มที่ฮั่วหวีเฮาที่ได้เห็นชายคนนี้เขาก็ได้เปิดใช้งานทักษะเนตรวิญญาณเพื่อตรวจสอบทันทีแต่ก็พบว่าเขานั้นไม่สามารถตรวจพลังวิญญาณใดๆบนตัวของเขาได้เลยจากนั้นทางด้านชายผู้เป็นนักดาบเขานั้นก็ได้แนะนำตัวว่าเขานั้นมีนามว่าจีเจียเฉินและทางด้านฮั่วหวีเฮาตัวเขานั้นก็ได้แนะนำตัวเองไปเช่นกันพร้อมกับทางด้านจีเจียเฉินนั้นก็ได้กล่าวว่าในจิตวิญญาณแห่งกำปั้นของเจ้าข้าเห็นสิ่งที่ข้าตามหามาตลอดแล้วโปรดทำให้ข้านั้นรับรู้ถึงมันด้วยซึ่งทางด้านจีเจียเฉินนั้นในสายตาของเขานอกจากกระบี่แล้วไม่มีสิ่งอื่นใดเป็นผู้ลุ่มหลงในกระบี่อย่างแท้จริงและกระบี่เล่มนี้เป็นวิญญาณยุทธของเขาเมื่อตอนเขานั้นเกิดดาบเล่มนี้มันยังเป็นเพียงเศษอุกกาบาตธรรมดาธรรมดาก้อนหนึ่งเขานั้นเป็นผู้ที่ลับคมมันจนมาเป็นเช่นนี้ในเวลานี้และทางด้านจีเจียเฉินก็ถึงขั้นเอาชนะวิศวกรวิญญาณระดับเจ็ดได้ผอ.จินหงเฉินจึงสงสัยว่าทางด้านฮั่วหวีเฮานั้นจะรับมืออย่างไรกันนะจากนั้นอาจารย์เฉินจือเวินก็ได้ประกาศให้เริ่มการแข่งขันได้ทางด้านฮั่วหวีเฮาและจีเจียเฉินทั้งสองนั้นก็ได้ปลดปล่อยพลังวิญญาณออกมาซึ่งทางด้านจินหงเฉินนั้นก็ได้สงสัยว่าพวกเขานั้นกำลังทำอะไรกันนะตัดมาทางด้านฮั่วหวีเฮาและจีเจียเฉินในเวลานี้พวกเขานั้นได้เข้าต่อสู้กันในโลกจิตวิญญาณจีเจียเฉินนั้นก็ได้เอาดาบอุกกาบาตของเขานั้นได้เข้าฟาดฟันฮั่วหวีเฮาทางด้านฮั่วหวีเฮาเขานั้นก็ไม่ได้ยอมแพ้แต่อย่างใดได้เอาหมัดนั้นเข้าปะทะกับทางด้านจีเจียเฉินเช่นเดียวกันซึ่งทั้งสองคนก็ได้เข้าปะทะกันโดยที่ไม่มีใครยอมใครในโลกแห่งความเป็นจริงทั้งสองคนนั้นก็ยังยืนนิ่งกันอยู่และพลังที่เข้าต่อสู้กันในโลกแห่งจิตวิญญาณก็ได้พุ่งไปหาทั้งสองฝ่ายที่อยู่ในโลกความจริงจนทำให้ทั้งสนามที่เกิดจากแรงปะทะนั้นแตกเป็นรอยร้าวเป็นจำนวนมากซึ่งการดวลในครั้งนี้มันก็เป็นการดวลระหว่างจิตวิญญาณแห่งกำปั้นที่ทรงพลังและจิตวิญญาณแห่งกระบี่ที่คมกริบตัดมาทางด้านการต่อสู้ที่อยู่ในโลกแห่งพลังจิตทางด้านจีเจียเฉินนั้นก็ได้ปลดปล่อยดาบขนาดใหญ่เข้าไปโจมตีฮั่ววีเฮาแต่ฮั่ววีเฮาก็รับไว้ได้และปัดมันทิ้งไปหลังจากที่ป้องกันได้แล้วฮั่ววีเฮาและจีเจียเฉินก็ได้ลืมตาขึ้นมาในโลกความจริงและทางด้านฮั่ววีเฮาเขานั้นก็ได้คิดว่าจิตวิญญาณกระบี่ของทางด้านจีเจียเฉินนั้นเหนือกว่าของเขาโดยสมบูรณ์พร้อมกับก็ได้คิดว่าเขานั้นไปถึงขั้นจิตวิญญาณเข้าสู่กระบี่คนรวมเป็นหนึ่งกับกระบี่ไปแล้วบริสุทธิ์และดุดันนี่คือจิตวิญญาณแห่งกระบี่ของเขาสินะฮั่ววีเฮาจึงได้นึกย้อนมาที่ตนเองแล้วเขาล่ะเป็นยังไงกันเล่า จากนั้นฮั่ววีเฮาก็ได้หลับตาลงและดึงพลังจิตวิญญาณของตัวเองออกมาที่มันไม่ใช่พลังจิตวิญญาณของพี่เทียนเมิงไม่ใช่จิตวิญญาณของจักรพรรดิน้ำแข็งแมงป่องมรกตและก็ไม่ใช่พลังจิตวิญญาณของผู้อาวุโสอี้ไหลเคอซือแต่มันเป็นจิตวิญญาณของเขาเองจริงๆจากนั้นทั้งสองคนก็ได้เข้าต่อสู้กันในโลกจิตวิญญาณอีกครั้งในเวลานี้ทางด้านจีเจียเฉินนั้นก็ได้ใช้ดาบของเขาฟาดฟันไปที่ฮั่ววีเฮาซึ่งทางด้านฮั่ววีเฮานั้นก็ได้เอาแขนป้องกันเอาไว้แต่มันก็ทำให้เขานั้นกระเด็นถอยหลังออกไปซึ่งทางด้านฮั่ววีเฮานั้นก็ได้ใช้อวตารจิตวิญญาณของเขาโจมตีไปที่จีเจียเฉินส่งผลให้จีเจียเฉินนั้นกระเด็นถอยหลังออกไปไกลซึ่งทางด้านฮั่ววีเฮาเขานั้นก็ไม่ได้จบการโจมตีอยู่เพียงเท่านี้และก็ได้ใช้อวตารร่างจิตวิญญาณนั้นเข้าไปอัดจีเจียเฉินยังไม่ยั้งและในจังหวะที่อวตารของฮั่ววีเฮากำลังจะอัดไปทางด้านจีเจียเฉินจีเจียเฉินนั้นก็ได้ใช้ดาบของเขานั้นแทงไปที่ร่างอวตารของฮั่ววีเฮาส่งผลให้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงทั้งในโลกความเป็นจริงและโลกแห่งจิตวิญญาณจากนั้นทั้งสองคนก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาและจีเจียเฉินก็ได้รวบรวมพลังไว้ที่ดาบทางด้านฮั่ววีเฮาก็ได้รวบรวมพลังไว้ที่หมัดทั้งสองข้างและจากนั้นทั้งสองคนก็ได้พุ่งเข้าไปปะทะกันอีกครั้งจากนั้นทางด้านจีเจียเฉินนั้นก็ได้ใช้ทักษะดาบจำนวนมากปลดปล่อยมาทางฮั่ววีเฮาซึ่งทางด้านฮั่ววีเฮาก็ได้ใช้กำปั้นแห่งจิตวิญญาณโจมตีสวนกลับไปหลังจากที่ทั้งสองได้เข้าปะทะกันแล้วจีเจียเฉินนั้นก็ได้เก็บดาบเข้าฝักจากนั้นก็ได้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงและทางด้านฮั่ววีเฮาก็ได้กระเด็นถอยหลังออกไป สองถึงสาม ก้าวจากการระเบิดในครั้งนี้หลังจากที่แรงระเบิดได้สงบลงแล้วทั้งสองคนก็ได้มายืนเผชิญหน้ากันอีกครั้งทางด้านจีเจียเฉินเขานั้นที่ได้ถือดาบอยู่ดาบเขานั้นก็ได้เกิดการสั่นไหวจากแรงปะทะเมื่อคู่และเขานั้นก็ได้มีเลือดออกมาจากมือซึ่งทางด้านฮั่ววีเฮาเขานั้นก็ไม่ได้เป็นอะไรมากจากนั้นกรรมการอาจารย์เฉินจือเวินก็ได้ถามขึ้นว่าใครเป็นผู้ชนะกันล่ะซึ่งทางด้านจีเจียเฉินเขานั้นก็ได้บอกว่าเขานั้นได้แพ้แล้วมันจึงทำให้เหล่านักเรียนที่ดูอยู่นั้นตกตะลึงทันทีทางด้านผอ.จินหงเฉินที่ได้เฝ้าดูอยู่เขานั้นก็ได้คิดว่าจู่ๆฮั่ววีเฮานั้นก็ได้ยกระดับพลังขึ้นอย่างลึกซึ้งและก็น่าเสียดายที่เขานั้นไม่ได้เป็นคนของจักรวรรดิสุริยันจันทราจากนั้นจินหงเฉินก็ได้สั่งให้จบการแลกเปลี่ยนความรู้อยู่เพียงเท่านี้มันจึงส่งผลให้ฮั่ววีเฮานั้นชนะไปถึงสามสิบสามเกมรวดทางด้านขอบสนามชายโทนั้นก็ได้มาเอาแร่หายากจากอาจารย์มาพร้อมกับเขานั้นก็ได้เยาะเย้ยอาจารย์มาไปประมาณว่าขี้งกจริงเชียวไม่กล้าแข่งขันแล้วอย่างนั้นหรือแพ้ไม่เป็นจริงๆและก็ได้ถือแร่หายากกลับไปอย่างสบายใจจากนั้นฮั่ววีเฮาและชายโทนั้นก็พากันกลับมาที่ห้องและก็ได้พบเข้ากับคนคนหนึ่งซึ่งคนคนนั้นก็คือนาน่าฮั่ววีเฮาที่สงสัยว่านางมาทำอะไรตรงนี้จึงได้ถามไปว่ามีเรื่องอะไรกับเขาอย่างนั้นหรือซึ่งนาน่านางก็ได้บอกไปว่านางมาขอวิญญาณของนางคืนที่ฮั่ววีเฮานั้นได้กักขังเอาไว้ฮั่ววีเฮาจึงได้สวนกลับไปว่าในระหว่างการแข่งขันการแลกเปลี่ยนนั้นทางด้านนาน่าคิดจะทำร้ายเขาซึ่งนาน่านางก็ได้ขอโทษแล้วก็บอกว่าผิดไปแล้วและนางก็ได้บอกไปอีกว่านางนั้นไม่อยากถูกใครควบคุมซึ่งทางด้านฮั่ววีเฮาก็ได้ยอมรับไปตรงๆว่าเขานั้นได้กักขังเอาไว้จริงๆเพราะวิญญาณยุทธของเขานั้นเป็นประเภทจิตวิญญาณซึ่งในทักษะของด้านนาน่าก็มีคุณสมบัติพิเศษของพลังจิตวิญญาณปะปนอยู่ฮั่ววีเฮานั้นจึงสามารถควบคุมได้จากนั้นก็บอกให้นาน่านั้นตามไปที่ห้องจากนั้นฮั่ววีเฮาก็ได้ทำพิธีกรรมคืนวิญญาณให้กับนาน่า และในจังหวะที่ทำพิธีกรรมอยู่นั้นทางด้านฮั่วอวี่เฮ่าก็ได้มองเห็นความทรงจำของนาน่าจนทำให้นาน่านั้นได้ร้องไห้ออกมาเมื่อเห็นความทรงจำของตนเองจากนั้นฮั่วอวี่เฮ่าจึงได้กล่าวขึ้นกับนาน่าว่าความเจ็บปวดพวกนั้นที่ซ่อนอยู่ในส่วนลึกของวิญญาณเป็นของนาน่าอย่างนั้นหรือจากนั้นนางก็ได้เริ่มเล่าชีวิตของตนเองว่าวิญญาณยุทธของนางนั้นสืบทอดมาจากแม่แท้ๆแม่ของนางนั้นได้ถูกลัทธิวิญญาณบริสุทธิ์บังคับให้ฆ่าพ่อของนางจากนั้นก็ได้เล่าต่อไปอีกว่าหลังจากที่แม่ของนางได้สติกลับมาแล้วก็ฆ่าตัวตายข้างๆศพพ่อไปเลยชายโถที่ได้ฟังก็ได้สงสัยว่าลัทธิวิญญาณบริสุทธิ์คืออะไรนาน่าจึงได้เล่าต่อไปว่าเป็นกลุ่มคนลึกลับกลุ่มหนึ่งที่น่ากลัวมากมีสาขาอยู่ที่เมืองหมิงตูแห่งนี้สมาชิกหลักนั้นถูกเรียกว่าผู้อาวุโสซึ่งเขานั้นก็ได้มีความสามารถควบคุมได้กระทั่งการกักขังจิตวิญญาณของคนคนหนึ่งและหลังจากที่แม่ของนางตายแล้วลัทธิวิญญาณบริสุทธิ์ก็ได้ดึงเอาจิตวิญญาณของพวกเขานั้นไปกักขังเอาไว้และใช้มันเป็นตัวต่อรองเพื่อควบคุมนางและก็ได้ส่งนางนั้นมาเรียนที่โรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์สุริยันจันทรารอให้นางเรียนจบแล้วค่อยเข้าร่วมกับลัทธิอย่างเป็นทางการซึ่งในเวลานี้นางก็ใกล้จะเรียนจบแล้วซึ่งทางด้านชัยโถที่ได้ฟังมาถึงตอนนี้จึงได้ถามออกไปว่าได้ขอความช่วยเหลือจากโรงเรียนแล้วหรือยังนาน่าจึงได้บอกไปว่าทางโรงเรียนนั้นได้เป็นพวกเดียวกันกับลัทธิซึ่งนางนั้นก็เคยเห็นคนของลัทธินั้นเข้าไปในหอมิงเตอร์ด้วยตาของนางเองซึ่งฮั่วอวี่เฮ่าเขานั้นก็ได้คิดว่าการหายตัวไปของพี่หมาเสี่ยวเทานั้นหรือว่าจะเกี่ยวข้องกับลัทธิวิญญาณบริสุทธิ์นี้ซึ่งทางด้านฮั่วอวี่เฮ่าและไช่โถนั้นก็อาสาที่จะช่วยทางด้านนาน่าฮั่วอวี่เฮ่าจึงได้บอกให้ไช่โถนั้นไปเปลี่ยนเป็นยูนิฟอร์มของโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณแล้วก็แยกย้ายกันไปสืบข้อมูลก่อนดีกว่าซึ่งนาน่านั้นก็จะอาสานำทางเองในเวลาต่อมานาน่านางก็ได้ใส่ผ้าคลุมดำพร้อมกับก็ได้เดินไปเรื่อยๆในตอกซอกซอยของเมืองหมิงตูซึ่งฮั่วอวี่เฮ่ากับชายโถนั้นก็ได้มากับทางด้านนาน่าด้วยแต่พวกเขานั้นก็ได้สร้างภาพลวงตาเป็นเงาของทางด้านนาน่านาน่านางก็เดินอยู่ไม่นานก็ได้มาถึงแหล่งที่ตั้งของลัทธิวิญญาณบริสุทธิ์แล้วฮั่วอวี่เฮ่าที่ได้เห็นเขานั้นก็ได้คิดว่ามันซ่อนอยู่ในบ้านที่ธรรมดาแบบนี้อย่างนั้นหรือซึ่งหลังจากที่ทางด้านนาน่านั้นได้เข้ามาแล้วกำลังมีกลุ่มคนของลัทธินั้นได้สังเวยเลือดทำพิธีกรรมบางอย่างอยู่ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ ห้าสิบเจ็ด ตัวเต็มโอเคครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยและก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับซึ่งตัวกับผมเองก็จะไปอ่านทุกคอมเมนต์และตอบทุกคอมเมนต์ของทุกคนอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ